นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้เราได้คลิปจากพลเมืองดีบนถนนสายสี่สายสี่ศูนย์หนึ่งนครศรีสุราษฎร์รถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งท้ายบรรทุกฟางอัดแน่นเต็มคันก้อนฟางเอียง
ค่ะ เอียงมาทางซ้ายอะค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ
อืม
คนขับตามหลังนี่คือต้องลุ้นไปมันจะหล่นไหม
แล้วรถวิกอัพนี่ก็กล้านะ
ค่ะ คือใครจะแซงนี่คือต้องกั้นใจแล้วไปเลยอะค่ะ
นี่ อืมอืมอ่ะนี่ไง
เนี่ยไปอย่างเงี้ย ฟางอัดแท่ง
อ่าไม่ตรวจเช็คสมดุลก่อนนะ
คน
ถ่วงมาสักนิดสักนิดเดิม
หวาดเสียว
แต่มันผิดอยู่แล้วล่ะหรือไม่
ค่ะ
ผิดไหมท่านผู้ชมว่าผิดไหม
คันนั้นรีบบึ่งไปเลย คือใครจะแซงต้องรีบเลยอะค่ะ
ฮะเอาเป็นน้องกล้าแซงไหม
<chuckles>
ล่าสุดจราจรบางพลีสุขสวัสดิ์ได้โพสต์ภาพที่น่าสนใจเพิ่มเติมขนประตูสแตนเลสขนาดนี้
ขึ้นท้ายปิกอัพค่ะ ยื่นยาวออกมาอย่างนี้เลย นี่ เพจข่าวสารงานจราจรทางพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์บอกแบบนี้ขึ้นทางด่วนไม่ได้นะครับผิดระเบียบ
อืม
รถกระบะบรรทุกสูงและยื่น ไม่มีสิ่งรัดกุม ฝ่าฝืนใช้ทางพิเศษสายกาญจนา เนี่ยค่ะ บอกว่าห้ามใช้ทางพิเศษ ผิดกฎหมายและอาจจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายกับเพื่อนร่วมทางได้
เออ